น้องซัมเมอร์ตาแย่ลงมาก วันนี้ก็เลย จะต้องพาไปหาหมอนะคะ จริงๆมีนัดวันจันทร์แต่ว่า คือตาแย่ลงหมอบอกให้ไปหาเลยอะ ถ้าแบบกรณีที่ว่าตาเขาแบบรักษาได้ไม่เหมือนเดิม แล้วแบบ มีปัญหาอะไรก็คงให้อยู่บ้านเราตลอดไปอะเพราะว่า ก็เดี๋ยวต้องลองรักษากันดูต่อไปนะ เริ่มแบบกังวลเพราะว่า หมอเขาบอกว่าตาค่อนข้างจะสภาพแย่ค่ะตอนไปหารอบล่าสุด แต่ยังไงก็พร้อมให้หนูอยู่บ้านเราตลอดอยู่แล้วเนาะไม่ว่าหนูจะตาเป็นยังไงก็ตาม นะคะคุณหนู ทำไมหนูถึงเป็นหนักขนาดนี้ล่ะนี่งงมากเลยเนาะ ไปลงไปข้างล่างกัน โอ้ ย วันนี้คือแบบ เด็กๆก็ไม่มีเรียนอะไรนะคะแล้วก็ไม่มีแผนไปไหนทั้งนั้นก็ เลยตื่นสายบ้างค่ะ โอ้ยก็แบบขอพักผ่อนอยู่บ้านบ้างนะคะ <laughs> อยู่นิ่งๆบ้าง ก็เล่นกับหมากับแมวไปนะคะแต่ว่าช่วงบ่ายเดี๋ยวพาซัมเมอร์ไปหาหมอก่อนค่ะ เพราะว่าคือถ้าไปตอนเช้าเนี่ยรู้แหละ ถ้าไปตอนเช้านะคะ รอคิว 2 ชั่วโมงอะแต่ถ้าเราไปช่วงบ่ายรู้สึกจะรอคิว 20 นาที <laughs> ก็เลยเลิกไปตอนเช้าแล้วนะ เดี๋ยวตอนบ่ายไปกัน แล้วนี่วันนี้เลโอมีเพื่อนมาเล่นที่บ้านนะคะ มาแต่เช้าเลย ก็โอเคค่ะ อยู่บ้านไปแล้วเดี๋ยวตอนช่วงเย็นอาจจะพาไปกินข้าวข้างนอก เคลียร์งานอะไรไป นี่ก็มาที่โต๊ะทำงานนะคะ แล้วก็แบบ เอ๊ะ ทำไมโต๊ะทำงานเรามันดูแปลกๆ ดูเป็นระเบียบเรียบร้อย ลีนาเขาบอกว่า เนี่ยลีนามาจัดโต๊ะทำงานให้มาม่านะคะ โอ้โห คงทนความรกของมาม่าไม่ได้นะคะ มาจัดโต๊ะทำงานให้เรียบร้อยสวยงามเลย คือแบบ โอ้โห จัดละเอียดมากนะ เพราะว่าตรงเนี้ยคือมีกอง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 อะ นี่เขามาจัดเรียงแบบเป็นแถวสวยงาม โอ้โห รับรองว่าลีนาถ้าแบบแต่งงานไปนี่คือแม่ศรีเรือนแน่ๆค่ะ บ้านสวยแน่ๆ นี่ก็แบบซื้อยาทาแก้สิวมาให้เลโอนะคะ คือแบบพอเป็นเด็กม.ต้นนะคะ ก็จะเริ่มมีฮอร์โมน แล้วก็หน้าเป็นสิวนะคะ นี่ก็ไม่รู้ใช้ดีหรือเปล่านะเนี่ย ลองดูก่อน มันเร็วมากเลยนะคะ เราถึงวัยที่แบบเราต้องมานั่งซื้อยาทาสิวให้ลูกแล้วนะคะ <laughs> ทุกคน มัมมาจะพาซัมเมอร์ไปหาหมอก่อนนะ เลโอเพื่อนมาบ้านนะคะ ก็ทำอะไรกินกันเอง ไปค่ะ นี่นะไปโรงพยาบาลด้วยนะคะ
Like you always do. Hold my hand and look me in the eye so I can tell you how I
มาถึงโรงพยาบาลแล้วนะคะ อันนี้เราก็เปลี่ยนมาโรงพยาบาลใหญ่นะคะ แล้วก็แบบวันนี้วันอาทิตย์ คนเลยดูเยอะเลย ที่จอดรถก็แบบเยอะๆ อาจจะต้องรอนานกว่าวันธรรมดาหน่อย นี่เราไม่เคยมาใช่ไหมที่นี่ เคยมาไหมที่โรงพยาบาลนี้ หนูไม่เคยเนาะ หนูเพิ่งเคยมาครั้งแรกใช่ ตอนนี้คิวที่ 24 ลูกแต่เราได้ 55 นั่งรอ 20 กว่าคิวเลย ตาแย่แล้วค่ะ ตามันแบบเรียกว่าอะไรอ่ะ อธิบายไม่ถูกแต่ว่าแย่ลงมากค่ะ คือไม่เอาตาออกก็ได้ ก็เดี๋ยวไม่รู้หมอเขาจะทำยังไงให้พยายามรักษาตาไว้อะ แต่คงจะไม่เหมือนเดิม อันนี้ก็มานั่งรอน้องลมควันนะคะ เนี่ยใช้เหมือนกับว่าเป็นแบบสเตปเปิล เขาเรียกว่าแม็กเย็บตาไว้อะ ไม่ให้ตาเปิดได้เลยทีนี้ เรียกง่ายคือตาจะไม่กลับไปเป็นเหมือนเดิมนะคะ ก็คือมีคนที่จะมารับน้องวันที่ 24 ก็คงต้องบอกเขาว่าต้องแคนเซิลไป เพราะว่าน้องน่าจะต้องอยู่บ้านเราแล้วค่ะ ถ้าเป็นสภาพนี้นะคะ ตาไม่สวยเหมือนเดิม โอเคอะ แล้วก็อีกสัปดาห์หนึ่งค่อยพามานะคะ แต่ว่าต้องแบบปิดตาอย่างเงี้ยไปอีก2สัปดาห์ค่ะ อยู่ในสภาพปิดตาเราก็แบบคอยหยอดตาให้เขานะคะ หยอดยา
カネス。
แวะซื้อขนมที่ร้านนี้กันก่อนนะคะ เพราะว่ามันแบบใกล้ๆค่ะ ไหนๆก็มาแถวนี้แล้ว
You right now. Oh, I need you right now.
นี่หมาชอบอันนี้
You right now.
ขนมช็อกโกแลตลูก
My
โอเค เยลลี่ก็ได้ค่ะ ค่ะ
round, round.
โดรายากิ ที่โดราเอมอนชอบนะคะ เราก็มาเลือกซื้อไอติมนะคะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ซื้อเยอะแล้วค่ะหนาว <laughs> นี่นาเลือกไอติมเลยลูก เอาอันไหน เอาเป็นแพ็คเลยลูก เพราะว่ามันถูกลูก แพ็คหนึ่ง300 เยนเอง ได้ตั้ง6อันเนี่ย เอาอันนี้ลูกอันนี้
ママこれ見たことある。
ก็มาซื้อไปไงวันก่อน
は
นี่เหรอ โอเค โอเค อันนี้เหมือนมีคนกินเยอะหรือเปล่าลูก ป้าหมายังไม่ทันได้กินเลยอ่ะ หมดไปแล้ว เอ๊ะ วันก่อนป้าป่าเขาเลือกซื้ออะไรไปหมาจำไม่ได้อ่ะ
え？これだって。
เออหรือเปล่า
ポイペポペピポパイペポポペパイポポポ。ママ来ない。遅くない？ 10、9、8、7、6、5、4、3、2、1、0。ピピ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 。
เอ๊ะ ทำไมเพื่อนเลโอเหมือนมีมาเพิ่มนะคะ ตอนแรกเหมือนมาคนนึง แล้วก็ไปรับอีกคนนึง แล้วเหมือนมาอีกคนนึงเป็น3คน อ่ะ เอาได้แล้วลูก ป่ะป่ะป่ะ ถือของไป ถือน้องไปไว้บนห้องลูกป่ะ เดี๋ยวมาหยอดตาให้น้องก่อน เดี๋ยวก็ออกไปซื้อคาราเกะกับป้าป่าค่ะ ห่างหายจากร้านไก่ทอดเป็นหลายวันนะคะ กลับมาแล้วค่ะ กลับมาหาไก่ทอดเหมือนเดิมแล้ว
How you move and what you do has made me so crazy about you.
นี่เพื่อนเลโอเพิ่งกลับไปนะคะ อันนี้ก็มานั่งกินไอติมในความหนาว แล้วก็ใส่เสื้อแขนสั้นทำไมอ่ะลูกเอ้ย มันหนาวลูก
I can do anything you want, anything you want. 'Cause every day is something new.
หลังอาบน้ำแล้วก็ตอนเช้าล้างหน้าเสร็จก็ทาให้หน้ามันจะได้ใสขึ้น ทีนี้เราก็มาพาเด็กๆไปกินข้าวค่ะ ทำไมลูก
触れるやつ、スマホ。
อ๋อเหรอ ถุงมือเหรอ แต่ก็ไม่ต้องใช้หรอกเนาะ ไปขึ้นรถกันทุกคน
めちゃめちゃ元気そうだね。
My world is spinning round, round, round. Oh, I want you now, now, now.
นี่เรามาที่ร้านเทมปะ เอ้ย <laughs> เรามาที่ร้าน Tenkaippin นะคะ เพิ่งมาครั้งแรกค่ะ เป็นร้านที่ผ่านประจำนะคะ อยู่ถนนใหญ่ ไม่เคยมาเลย แต่เร็วบอกว่าคุณครูที่โรงเรียนบอกว่าร้านนี้อร่อย ก็เลย มาชิมดูชิมดู
プールの匂いだ。
ดูเขาแบบเช็ดโต๊ะ
ね。
เช็ดโต๊ะนี่เต็มไปด้วยกลิ่นคลอรีนนะ
はい、そうです。
เด็กเลยบอกเหม็นมาก เหม็นคลอรีนที่โต๊ะ
面白いかな、でも。
สะอาดมากเกินไปหรือเปล่า โอ้ย แรงมาก
あ、ディナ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 だよ。わかった。なんでね、終了してんね。なんでえ、もうこれいいかな、ドリンク。
อ่ะนี่นะเลือกลูก มาม่าเอาอันนี้นะลูก อันนี้มาม่าอันนี้ไม่เอา เอาอันนี้ดีกว่า
飲みすごくない普通これ。これ何ラーメン？あ、私が勝ったわ。
ก็ตามสไตล์ร้านราเมงนะคะ ก็จะมีคาราอาเกะแล้วก็มีพวกอาหารจีนเล็กน้อย
私が勝った。はい、はい、私の勝ち。
อ้าว หมดแล้วเนี่ย หมดอยู่ อุ้ย
バニラアイスです。
เกี๊ยวซ่าเหรอ
はいよ。
แล้วก็ข้าวผัดอะไรพวกนี้นะคะ อร่อยไหมข้าวผัดลองสั่งเนาะ <laughs> ราเมงสั่งไปแล้วเนาะ สั่งข้าวผัดด้วยดีกว่า อยากชิม เลโอ ทำไมมันใหญ่เวอร์ขนาดนี้ลูก เฮ้ย
口でした
เอาหนูเลือกไซส์ใหญ่เลยใช่ไหม
わかんないから、わかんないから。
เฮ้ย ถ้ามันมาแบบนี้มัน
これやっぱり食べる。
จะกินไม่หมดนะ <laughs> มันใหญ่มาก
知らない。
แล้วหนูสั่งอะไรทำไมมันเป็นพริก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 เหรอ
知らなかった。いや、うん、私知らない。
เอาเหรอ เขาใส่มาให้ โห ใหญ่ไปป่ะ ใหญ่กว่า โอ้ย
うん。あ、プレート完
ママ、食べ物。
ไม่แล้วนี่คือหนูสั่งชาชูเพิ่มใช่ไหมเนี่ย
ね、グッとくれ。
ทำไมเยอะเต็มไปหมดเลยเนี่ย
ディナ、あれとね、
そうだね。
あ、じゃあ、
อ๋อ
なんかいろいろある。え、でも食えそうだ。
チョコズ、チョコ、あ、くじゃ、
あ、まあ、ポテト一緒に食っていいよ。
クッキーズ、バニラがいい。バニラがいい。ママ、これどうやってんの？
อร่อยไหม
唐辛子の辛い。
โทการาชิ พริกเผ็ดเหรอ
食べながら、
แล้วรสชาติเป็นไง
そうだって。
อร่อยนะ
だけ。
แล้วนี่ก็เดี๋ยวสั่งโปเตโต้มา
カレー付き色だな。
一回だけ食べたい。
กับเกี๊ยวซ่าด้วยนะคะ แล้วแบบราเมงจานใหญ่มาก ทุกคนช่วยกันกินด้วย
めちゃめちゃ食べもう。
เกี๊ยวซ่าร้านนี้คืออร่อยนะคะ เป็นแบบนุ่มมาก นุ่มละลายในปากอ่ะ อร่อย อร่อยแบบนี้
Something new if I
อันนี้ของนิคุนะคะ
知らない。知らない。
แล้วแบบสั่งผิดอะไรไม่รู้เนกิมาเต็มไปหมดเลย <laughs> คืออะไรอ่ะ
知らないって。
โอ้ย
紅生姜、紅生姜、紅生姜。
กดอะไรมา
あ、ポテト、ポテト、ポテト。
เอาทุกคนช่วยกันกินด้วยจ้ะเมกิเนกิ
あ、ポテト、ポテトって思うんだよ。なんか、このラーメン嫌い。
คือน้ำซุปซุปเนี่ยมันจะเป็นซุปไก่อะ ซุปไก่แบบข้นมาก <laughs> มันข้นเกินไปอะ เอาพูดจริงว่าไม่ผ่าน <laughs> ที่สั่งมาเป็นแบบธรรมดานะ ซุปธรรมดา แล้วถ้าเกิดเอาแบบแม็กซ์นี่คือแบบ โอ๊ย เลี่ยนมากอะ บอกเลยว่าเลี่ยนสุดๆ ไม่ไหว
ママ。ママ。
ของเลโอ อะไรลูกโกมะ งาดำ
あ、ディナこれじゃ。
うまっ。
うまいんだ。じゃあ。なあ、ブラックアイス。砂糖のかかない。
ของนี่นะ อะไรลูก คุกกี้แอนด์ครีม
あ、思い出した、そうだ、それだ。
ส่วนริคุนั้นกินไอติมมาตั้งแต่เข้ามาในร้านนะกินไอติมก่อน แล้วก็ค่อยมาสั่งราเมง แล้วก็นี่ท่าทางจะกินไม่หมดตามสไตล์
ミクロネシアの
Say something like you love me and make my day like you always do, like you always do. Hold my hand and look me in the eyes.
แล้วก็กลับบ้านมาทำงานกันต่อนะคะยามค่ำคืน ก็เดี๋ยวลง YouTube แล้วก็ทำงานต่อไปถึงเที่ยงคืนแล้วก็นอนนะคะอีกนิดนึงอ่ะใกล้เคลียร์เสร็จละถ้าจบตรงนี้ได้ก็คือทุกอย่างผ่านนะจบทุกสิ่งทุกทีนะคะต้องเคลียร์ทุกอย่างก่อนปีใหม่เราจะได้สบายใจต้อนรับปีใหม่กันค่ะแป๊บๆสิ้นปีแล้วเหรอคะเนี่ยโอ้โหเร็วจะเร็วปานนั้นเวลาผ่านไปเร็วมากเลยนะคะก็แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยค่ะจ้าเน่
Now, now, my world is spinning round, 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 and I want you now, and I want you now, and I want you now.